ความพยายามเสนอเลื่อนพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองเป็นวาระเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้ทำให้สสพรรคฝ่ายค้านกลุ่มหนึ่งไม่พอใจกรูขึ้นไปบนบัลลังก์ประธานรัฐสภาและสสฝ่ายรัฐบาลตรงเข้าขัดขวางเกิดการชุลมุนพักใหญ่ระหว่างการประชุมรัฐสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั้งสี่ฉบับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มีรายงานด้วยว่านางสาวรังสิมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ตรงเข้าไปลากเก้าอี้ประธานรัฐสภาลงมาจากตำแหน่งแต่ถูกขัดขวางจากนางสาวเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขสสเลยพรรคเพื่อไทย การประชุมกลับเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้งหลังนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาสั่งพักประชุม ยี่สิบ นาที สำหรับการเมืองนอกสภาก็ดำเนินควบคู่กันไปเมื่อนายสนธิลิ้มทองกุลและพลตรีจำลองศรีเมืองพร้อมด้วยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนับพันคนไปชุมนุมหน้ารัฐสภาคัดค้านพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองทั้งของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินและของพรรคเพื่อไทย
แต่อยากจะบอกความจริงซึ่งท่านรู้อยู่แล้ว ว่า ยังไม่เคยมีกฎหมายฉบับใด ที่จะมีลักษณะเหมือนร่างกฎหมายปรองดองที่ใช้คำนี้ เพราะร่างกฎหมายปรองดองคือร่างกฎหมาย ทำลายชาติครับ
การเดินหน้าพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองครั้งนี้ทำให้กลุ่มพันธมิตรยืนยันว่าจะต่อสู้คัดค้านจนกว่าจะได้รับชัยชนะและนั่นจะทำให้การเมืองนับจากนี้ไปเข้มข้นขึ้น
ถ้าม็อบยังอยู่ในกรอบของของกฎหมายมันก็ไม่มีอะไรน่าห่วง มันเป็นสีสันด้วยซ้ำเป็นความเห็นต่างก็ถือว่าสีสันในระบอบประชาธิปไตย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โดยหลักใหญ่ก็เห็นด้วยกันว่าจะต้องมีการปองดองอยู่แล้ว แต่จะปองดองยังไงเนี่ยมองต่างมุมก็เสนอเข้ามา
การเมืองนับจากนี้ไปน่าจับตาเป็นที่ยิ่งเพราะวันนี้สมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดได้รับการปลดแอกทางการเมืองแล้วและหลายคนจะกลับเข้าทำงานกับพรรคเพื่อไทย อรรถพล ดวงจินดารายงาน